Ford Ranger XL พันนะครับ ติดตั้งกล้องถอยออกจอเดิมนะครับ กล้องเจาะโลโก้เดิมนะ พร้อมเปิดระบบต่างๆนะครับ อันแรกก็คือระบบกันขโมยนะครับ ถ้ามีใครเอากุญแจ แทงกุญแจนะครับ หรือเปิดประตูรถนะครับ โดยที่เราไม่ได้ปลดล็อกนะ สัญญาณกันขโมยจะทำงานนะครับ เนี่ยมันจะนับถอยหลังไปเรื่อยๆนะ แล้วก็แตรดังนะครับ ถ้าเราไม่ไขกุญแจนะครับ แตรจะดังนะ แล้วก็ภาพ blue screen ใหม่นะครับ ภาพ blue screen แบบใหม่นะครับ เป็นของมัสแตงนะ มาดูกล้องถอยก่อนนะครับ เลนส์จากโซนี่นะครับ
Start recording.
มุมมองกว้างนะครับ ชัดไม่หลอกตานะครับ สว่างด้วย มันจะมุมมองกว้างนะครับ แต่ด้านโค้งจะไม่โค้งเท่าไหร่นะ เป็นมุมมอง 170 นะครับ ถ้า 180 ครับ มันจะหลอกตาครับ ถึงจะกว้างจริง แต่มันถอยยากมาก มันกะระยะไม่ถูกนะครับผม โอเคครับ พร้อมเปิดระบบอื่นๆนะครับ ก็จะมีระบบที่เพิ่มเข้ามาก็มีเกจวัด 2 ตัวนะครับ เป็นแผนที่นำทางแล้วก็การกระจายกำลังครับ ข้างบนครับจะเป็นเข็มทิศนะ เมื่อนำทางผ่าน Android Auto นะครับ หรือ Apple CarPlay มันก็จะเป็นลูกศรชี้บอกระยะนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเกจวัดการกระจายกำลังครับผม โอเคครับ เรียบร้อยครับกับกล้องถอยออกจอเดิมเลนส์ Sony นะครับ เจาะโลโก้เดิมนะ ประหยัดนะครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ